อาจารย์ไต้สอนภาษาจีนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียน pinyin นะครับ pinyin ก็คือเครื่องมือการออกเสียงของภาษาจีนนะครับ คล้ายๆตัวภาษาอังกฤษ แต่ว่าไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเรียนกันใหม่อีกทีนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนตัวสระนะครับ สระที่มันง่ายๆนะครับ เราดูตัวสระนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังทั้งหมดทีหนึ่งก่อนนะครับ อา อา อัว อัว เอ เอ อี อี อู อู อื อื นะครับ ทั้งหมดมี6ตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูทีละตัวนะครับ ตัวที่1นะครับ อาปากกว้างหน่อยนะครับ อาปากกว้างหน่อยใหญ่ๆหน่อยนะครับ อา อา นะครับ ตัวที่2นะครับ อ่านว่า อัว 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 นะครับ ส่วนนี้โดยตัวนี้เนี่ยผมต้องอธิบายให้ชัดเจนหน่อยนะครับ ตัวนี้บางคนออกเสียงเป็น อ อ แต่ผมคิดว่าอ่านออกเสียงเป็นอัวดีกว่านะครับ ภาษาจีนมีคำว่าปัว พัว มัว ฟัว เพราะฉะนั้นเราฟังแล้วมันก็กลายเป็นว่าตัวสระออกเสียงเป็นอัวนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนออกเสียงเป็นอัว อัว นะครับ เพื่อที่ต่อไปจะผสมกับพยัญชนะฟังแล้วง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปตัวที่3นะครับ เออ เออ นะครับ เออ ก็คือให้ปากมันเล็กลงนะครับ เออ เออ นะครับ ตัวที่4นะครับ อี อี ง่ายดีนะครับ ต่อไป อู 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 นะครับ ทีนี้อาจารย์จะบอกว่าตัวที่ยากที่สุดก็คือตัวที่6นะ ตัวสุดท้ายออกเสียงเป็น อือ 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 นะครับ โดยตัวนี้ในภาษาไทยมันไม่มีออกเสียงตัวนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ออกเสียงยากนะ เราต้องออกเสียงเป็นอีก่อนนะคะ อี นะครับ ค่อยๆออกเสียงนะครับ มันก็จะได้นะครับ เราดูอีกทีนะ จากอีไปตัวอู มันก็กลายเป็นอืนะครับ เราฟังอีกทีนะครับ อี นะครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ อือ อือ นะครับ โอเค ทั้งหมดมี 6 ตัวนะครับ และเราอาจารย์ไต้อ่านให้ฟังอีกทีนะคะ ทั้งหมดนะครับ อา อา อัว อัว เออ เออ อี อี อู อู อือ อือ นะครับ โอเค จะให้ทุกคนไปฝึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียนถึงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ